สวัสดีค่ะทุกคนมาเบิงลูกแตงโม อู้หนักมากสิบโลค่ะทุกคนแตงโมปากีค่ะใหญ่มาก ลูกนี้สิบโลรู้ไหมราคาเท่าไหร่แค่เจ็ดสิบเอ็ดบาทค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าค่าเงินที่นี่ต่ำอะเนาะ เลยแบบหวานมากพี่น้อง แดง ไอ้ชาสิบ สิบบาทแค่ครึ่งเนอะ เดี๋ยวจะ ดู ว้าว ช่ำๆเลยค่ะเดี๋ยวไอชาสี เดี๋ยวใส่ถุงแช่เอาใส่ถุงไว้ แล้วก็ ครึ่งหนึ่งอาจจะใส่ถุงไว้แล้วก็สิไปแช่เย็น แช่เย็นไว้ อุ้ยเลิศมากค่ะทุกคน กินแตงโมที่นี่ไม่ผิดหวังนะคะแดงแล้วก็ฉ่ำ เยอะมาก เดี๋ยวไอ้ซาสิมีดก็หามีดใหญ่ๆบ่พอจักอยู่ไส อ๋อ กระเด็นพี่น้องเอ้ย จักสิปาดจั่งใดปาดบ่เป็น ปาดที่แบบที่เราถนัดแหละค่ะทุกคนเดี๋ยวไอชาจะแบบฝาน จะหั่นเป็นชิ้นไว้ แล้วก็สิแช่ตู้เย็นไว้แบบว่าผู้ใด มาอยากกินก็ กินได้เลย สบายสบายเดี๋ยวลูกโดยเฉพาะลูกกลับมาจากโรงเรียนเนี่ยจะกินได้ แล้วแบบหวานโหยฉ่ำๆเลยค่ะทุกคนค่ะ มะม่วงยังไม่มานะ ช่วงนี้มะม่วงยังไม่มา แตงโมไปก่อน อืม เย็นชื่นใจค่ะทุกคนค่ะ แช่ตู้เย็นไว้แล้วก็เนาะเอามากินมันอู้เย็น อืม อร่อยมาก มีพี่คนไทยเพิ่นว่า อัน เพิ่นกำลังสิมาเนาะเดี๋ยวเดือนหน้าเพิ่นก็สิมาปากี เพิ่นบอกว่าตอนนี้ไม่กินไม่กินแล้วแตงโมที่ไทย เดี๋ยวรอไปกินทีเดียวเลยที่ปากีสถานว่าซั่น <laughs> เพราะว่าปากีสถานมันหน่วยใหญ่แล้วก็มันฉ่ำมันแดงมันอร่อยหอมหวาน บ้านเราก็อร่อยค่ะทุกคนบ้านเฮาก็แบบว่า มันจะแบบหน่วยหน่อยแหน่จักหน่อยเนาะอยู่นี่มันแบบมันพันธุ์ใหญ่อ่ะมันจะแบบหน่วยใหญ่ บ้านเฮาก็บ่แพ้ชาติใดคือกัน ก็รสชาติคล้ายๆกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เพิ่งจะว่า อยู่นี่มันใหญ่ แต่เขาบ่มีพันธุ์สีเหลืองไม่มีพันธุ์สายน้ำผึ้งจ้ะ บ่มีพันธุ์สีเหลืองคือบ้านเฮา มีแต่พันธุ์นี้ มีแต่แบบลูกเบลเลอร์เบล่าขอชิม ขอชิมอีกชิ้นหนึ่ง อืม ชื่นใจอ่ะ บอไม่ดอกได้กินไหมทั้งเลย อืม ไปแล้วค่ะทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ